เอ วันนี้ฉันไปโรงพยาบาลดีกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันไม่สบายเนี่ย เดินก็ไม่ค่อยได้ อะไรสักอย่างเลยเนี่ย โอเคเฮ้ยไปดีกว่า น่าจะประมาณอยู่ห้องนี้นะ สวัสดีครับคุณหมอ
คุณเป็นไรไหมคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยตรวจเองค่ะ เชิญขึ้นที่เตียงก่อนนะคะ
เฮ้ยต้องขึ้นเตียงอีกแล้วเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวฉันจะตรวจเองนะคะ ว่าแต่คุณเป็นไรคะ
อ๋อ คือผมไม่สบายนะครับคุณหมอ
อ๋อเหรอคะ คนไข้นอนรออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฉันน่ะจะไปชุบน้ำมาเองค่ะเอ้ยต้องไปชุบน้ำอีกแล้วสิเฮ้ยไหนหน้ามันจะมีก๊อกน้ำอยู่แถวๆนี้ เอ๊ะนั่นไง ตรงไป เจอก๊อกน้ำแล้ว โอเคค่ะมาแล้วค่ะเออเงียบๆไว้นะคะ
โอ้ย นี่ นางพยาบาล ทำไมมันงานเยอะขนาดนี้เนี่ย ช่วยเอางานเบาๆหน่อยสิเฮ้ยเหนื่อยชะมัด
วันนี้ฉันจะมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแห่งนี้ สวัสดีครับคุณหมอ
นั่งรอก่อน ฉันยังไม่ว่าง จะรีบไปไหนฮะ
เฮ้ยต้องมานั่งรออีกแล้วเนี่ยเฮ้ยจะรอนานอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย
เชิญเข้ามาเลยอย่ามัวชักช้าค่ะ คนไข้
เฮ้ยคุณหมอเรียกแล้วแหละ คือผมมาตรวจร่างกายที่นี่ครับ
เชิญขึ้นเตียงเลย เดี๋ยวฉันจะตรวจเองกับยายนี่ โอเค ฉันจะลองตรวจดู ถ้าฉันตรวจฉันก็ไม่รู้สิ ดังนั้นต้องผ่าตัดถึงจะรู้แล้วล่ะ ฉันต้องฉีดยาเข้าไปแล้วล่ะ ให้ คนไข้ หลับไปก่อน ผ่าแบบไปมั่วๆแล้วกัน เพราะฉันไม่รู้ว่าผ่าไงเนี่ย ชึบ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  เฮ้ย ทำไมเหนียวนึกจังเลยเนี่ยอีเสื้อผ้าเนี่ย เฮ้ย นั่นก็ไม่ช่วยยืนมองอะไรก็ไม่รู้
ขอเฟลขอเฟล ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลอยากอยู่ที่นี่มากกว่า คงก็ ขอเฟล
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณลูกค้า โอ้ย ไม่อยากออกจากโรงพยาบาลเหรอเนี่ย ฉันจะต้องบังคับแล้วล่ะ
เขียนดีๆนะครับ เจ๊ ผมกำลังจะ ท่านั่งท่า action อยู่นะครับ ขอเพื่อ ฮะ คุณหมออะไรเนี่ยทำไมผมมีรอยเล็บครับคุณหมอ
เงียบๆใจไม่ หน่อยได้ไหมฉันกำลังแต่งหน้าเสริมสวยอยู่ค่ะคนไข้ นอนรอไปก่อน หน้าฉันก็สวยอยู่นะเนี่ย ลูก คนไข้จะต้องชอบแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่าเอ๊ะว่าแต่มันแปลกๆนะ เก้าอี้เลื่อนได้นี่นา แต่ฉันทำไมไม่รู้สักทีเนี่ย ลูกค้าคะฉันสวยไหมคะฉันแต่งหน้ามาเองเลย
คุณหมอแต่งหน้าอะไรเนี่ยทำไมคุณหมอต้องแต่งหน้าด้วย คุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลก็ไม่แต่งหน้ากันหรอกครับ
ไม่ต้องเป็นไรค่ะ คนไข้หน้าฉันไม่สวยตรงไหน จุ๊บๆนะคะ
ตายแล้ว อย่าตามมา คุณหมอผมไม่อยากมาที่นี่แล้วทำไมเจอแต่คุณหมอเป็นอย่างนี้เนี่ย แถมคุณหมอก็ยังมาผ่าตัดผม ฉันแค่ขอตรวจเฉยๆ
กลับมาก่อนสิจ๊ะ ฉันไม่สวยตรงไหน มานี่ค่ะ ฉันขอ ผ่าตัดอีกครั้งนะคะ มันไม่ค่อยได้นะคะ มันไม่สำเร็จนะคะคนไข้
ออกไปนะคุณหมอปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะ ผมหายเจ็บแล้วอ่ะ ตอนที่คุณหมอผ่าตัดเนี่ย โอ้อย่าตามมาคุณหมออะไรเนี่ย แถมต่างหน้าก็ยังมาทำแบบนี้กับฉันอีก โอ้ยคุณหมออะไรเนี่ย วันหลังไม่อยากมาโรงพยาบาลเนี่ยว่ะ เจอคุณหมออะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย จะกลับโรงพยาบาลอีกไหมนี่ โอ้ยอย่านะ โปรดคุณหมอ อย่าผ่าตัดผมเลยผมขอร้องแล้ว
ต้องผ่าตัดจ้ะ คนไข้ไม่เป็นไรฉันผ่าตัดแบบสวยๆแบบบางก็ได้ อย่านะ โอ้ยผมเจ็บ ผมเจ็บนะครับคุณหมอ โอ้ย ผ่าเบาๆก็ได้ ฉันทนนะครับคุณหมอ โอ้ย เจ็บ มาผ่าอะไรเนี่ย
งั้นฉันขอตรวจสอบก่อนนะคะคนไข้ เฮ้ย ไม่เหมือนหมอคนนั้นเลย หมอคนนั้น ผ่าตัด คนไข้แค่อยากจะมาตรวจร่างกายก็มาผ่าตัดใช่ แล้วก็พยายามจะจีบคนไข้อีก คุณหมอบ้าบออะไรคะเนี่ย เฮ้ย รีบทำดีกว่า ก่อนที่ คนไข้จะสติไม่ดี